B คือปุ่มเว้ยคือปุ่มถ้าปุ่มกดมาเท่ากับศูนย์คือปุ่มกด ก็คือให้ค่าให้
อ่าฮะ
clock เนี่ยเก็บค่าจากไอตัวเวลาปุ๊บ
นอตตี้
HC ที่สามารถโดยจะใช้ Input Capture เพื่อวัดจำนวนครั้ง ในการกดปุ่ม S1 ต่อวินาทีขึ้นมา โดยจะบันทึกค่าที่กดลงในแต่ละครั้งใน Input Capture เอาไว้ และนำระยะเวลาที่กด
ทุกครั้งที่กดใช่ไหม
ที่ได้จาก Input Capture ใช่
ยังไม่ตาย
โปรแกรมแต่โปรแกรมมันเป็น loop อยู่แล้วถูกไหม
ใช่
ก็ไม่ต้องใส่ loop สิก็ใส่ i ไปแล้วถ้าเกิดเก็บครบ10ค่าแล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอามาหารหาค่าเฉลี่ย
แกโดด
ก็คือจบการทำงานถูกไหม
ใช่
ก็
กูไม่มี skill ต่อแล้วตี
ก็ต้องหารเข้าไปเรื่อยก็หารเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
What would you do?
ๆ
โอ้ย แต่มันอัพนี่ก็เด้งมาเหลือเกิน
Not echo
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนั้น เวทป่ากูเนี่ย หมา
เออนี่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 
โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น ไม่ทันหรอ
ถอยได้ไหมถอยได้ไหม
มานาก็หมด
โหมุมนี้เป็นบอนี่ไง มึงอีกแล้วหนอแล้วสตันเก่งจังนะ
เปลี่ยน
คืออันนี้มันแบบว่ามันเชื่อมอยู่กับอุปกรณ์จริงใช่ไหมพี่
ใช่เชื่อมอยู่กับบอร์ด VCO
เฮ้ยซัน
ฮะ
อะไรอะ ป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเหรอ
ซัน รอดไหมนะ ไม่นะ
เฮีย มันไม่มีแฟลชทั้งคู่เลยโดน อีกตัวด้วยอีกตัวได้อีกตัวได้อีกตัวได้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Why it's so hard to be
ล้นเหลือเกิน
ไอ้เฮียโดนหนัก
นอตตี้กูมีลูกบอล Do you wanna build a snowman?
มา
Yes, I do. อ้าว
แฟดแฟด
Yes I do อย่างเงี้ย
แฟดแฟด
Greatest heroes on our way! We'll have lots of rumble.
ซันมึงจะมี damage พอไหมอะแต่กูไม่หกด้วยไอ้เหี้ย
พอนะถ้าจะให้มี damage อะตัวกูมันทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่แล้ว ก็รู้ว่าโดน
เฮ้ยเอโค
มึงคือ
ไม่ใช่กูนะเมื่อกี้ที่ติ๊กอะ
It's okay to be sad sometimes, Willem.
มันเลาะยากนะมึงขอบนั้นน่ะ
เอโคนี่ไดเก่งเนาะ
กูลิฟนะ
โอเคครับ
ที่นัตตี้
มันวิ่งเร็วอ่ะ แต่ได้แหละ
ได้ไหมสวย อย่างนี้มังกรต่อได้นะเนี่ยฟอร์ดลิฟเลนใครจะวะตันเลนมันกี่เพจแล้ว
เออเลนกูยังไม่มีสักเพจเลยแต่ถ้าเกิดฟอสอะดันได้เรื่อยๆเพราะว่ากูอยากได้ตังค์ไอ้สัตว์
งั้นกูขอก่อน2เพจแล้วกันนะ
Buckle your tunic.
ได้ไปเลย
We're going in!
เอาไปเต็มที่ คือแบบถ้าเกิดจะอยู่อะอยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะเพราะแบบว่า
มังกรเนี่ยสัน
อ๋อเออว่ะ
กูต้องไปดิ
ไม่คือที่พูดก็คือ
แต่นัตตี้ระหว่างทางเอาชีวิตกับมานาไว้นิดนึง
This day keeps getting more bazonka-rific!
ของคนนี้มานาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจริงๆฮะ
จริงจริง แม่งแค่เรียกว้าไปข้างล่างกูก็หมดหลอดแล้ว หายครับ
ไปยังไง
กลับมาแล้วครับ
ไอ้น็อตมันมี control ในพุ่มเนี่ยถ้ามึงอยากได้ก็นั่นแหละ
เฮ้ยเอโค ทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เอาชีวิตไอ้น็อต
น่าจะใช่
หมอไฟด้วยนัต ตี้
Get in there and thwop!
ใช่แล้วมอไฟหายจากเลนบน
กูถามจริง
มันเตรียม ulti double แน่นอน มาอยู่เลนไม่ได้อะมอไฟอะ
อย่าโดนพายุนะมึง
เดี๋ยวไม่มีแฟลชด้วยเวรแล้ว
ไม่มีแฟดและไม่มีมานา
ตายแล้วตายแล้ว
สวยครับ โอ้
เผลอมาสัตว์เลยอะกูไม่ได้เดิน
คือแบบขนาดนี้
โอ้โหไอพวกเอ็นเรียวที่อาเคนชิปเข้าเนี่ยนะ
เฮ้ยเจมส์
ตายด้วย
อย่าพูดอย่างนั้น
โอ้โหยอมไหม เจอ ADC อย่างนี้ ไม่อยากเล่นต่อเลย
You can't give up if you're standing on a Yeti. That's as up as it gets.
สวย ลูกบอลกูถึงไหมเนี่ย
ตัด
แบบว่า ทุกรอบเลยนะ
กูโดนล็อกเฮียอะไรเนี่ยเจมส์สวย
ดันป้อมเอาเพจเดียวานะตี้ได้ป่าวะ
ได้
โอ้ไม่ทันว่ะเฮ้ยเพจแรกอย่างน้อยยังได้เว้ย มอไฟหาย
เรียกเพื่อนเก่งเรียกเพื่อนไอ้แต่เพื่อนก็มีอตินะ
นั่นสิมอไฟ
เฮ้ยกูต่อได้
They only hurt people because there's something sad in their
เอ้าเฮีย
ไอ้เชี่ยมอไฟมันไม่คุยกับเพื่อนเลยอะ มาถึงแม่ง ก็ติอัดเลยอะดีนะมันเล่นแท้งมันเล่นเวทมันตายไปแล้วนะนัตตี้
Knock it out.
สรุปใครออกฮาวเบเกอร์วะ เมื่อกี้เหมือนมีฮาวเบเกอร์ติด
ไอชิบหาย
อ๋อไม่ใช่ มันคือสัญลักษณ์อะไรอะที่เป็นเขียวๆรอบๆตัวฝั่งนู้นอะ
เขียวๆรอบๆตัวอะไรวะ
ไม่เห็นป่ะ
โอเค
สแต็กเซราฟินหรือเปล่า
น่าจะต้องไปปรับที่บอร์ด
สแต็กเซราฟินแหละ
ระวังมาไฟอันติเพื่อนตรงนั้นอะ
โอ้ thank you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  มีอะไรให้กูงับบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลย
มีแต่เราฮิวให้เนี่ย
กูอยากงับก่อนสักทีอ่ะโอ้โหยังไม่ได้งับไม่ได้ help help help
เฮลอะไรอะไรกลางอยู่สี่ตัวเนี่ย
I bet if we stayed
เอ็กโซดบอกไปทำไมวะ
ช่วยด้วย เอโคอยู่แถวนี้
หนึ่งโดสเลนกลางบวกอยู่
กูต้องไปทางไหนที่เอโคจะไม่ฆ่ากู
ไม่ใช่ทางนั้นแน่นอนอะ
กูก็หนีแม่งงี้เลยแล้วกันไอ้เหี้ย <laughs>
Sometimes the world's more interesting when you close your eyes. I see goblins! Whoa, they have warts. That's how you know they're bad guys.
เอ้ย ไป เอ้ยเอ็ดเลี้ยว มึงก็เกินไปหรือเปล่านะ
เฮ้ยเอโคมันตีมังกรอยู่อ่ะไอ้เหี้ยแตกแล้ววะ
เหี้ยมังกรเสียว่ะ ไม่ทันละ
ไวจังวะ
But
กูแค่จะกัดเอาเลือดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งตีเลย
มันไม่มีตังค์
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยลิฟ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 
รอกูแป๊บรอกูแป๊บกู
ไม่ทันละ
ไม่น่าแปลก
ใช่ไม่แป๊บ
First tickling me.
นานเลยละ
ไม่ได้ตีไม่ได้ตี
ใช่ใช่ยังไม่ตียังไม่ตี
โอ้เยอะเยอะ
เดี๋ยว
เอ้ย
โอ้ โห
โอ้ ยสุด
มีวาดเว้ยตรงนั้นน่ะหรือไม่มีวะ
กูว่ามี
มุมก็ไม่ดี
เฮ้ยมอไฟมึงก็เถื่อนเกินไอ้เหี้ย ไอ้โดด
โดส
โอ้
แล้วไงต่อ
แผนต่อ
ตายสิ
รอเหี้ยอะไรอ่ะพลาดเลยว่ะซอรี่
ในขณะที่เรากำลังบวกกันอะ มีคนคนหนึ่ง เขากำลังเดินขึ้นบ้านเขาโดยบ่นสักคำ
มันก็ต้องไม่บ่นแหละไอ้เหี้ย
วับวับไปโดนชน
เออมันคงก็ไปดาวเร็วขนาดนั้นหรอก
ไอ้เหี้ยนั่นน่า
มิ่นนะมิ่นนะ
ไอ้เหี้ยนั่นน่าตายมากเลยอะ ไอ้โค้อะเนาะในบอร์ดลิฟอะมันตีอยู่อะ
เฮ้ย
ยาโสนี่มันอะไรกันฮะ ยังอีก
Die Willem?
ยาโอยังอยู่อะตรงนั้นอะ
มึงบอร์ดลิฟไปบอร์ดลิฟกันทันไหมอะ ไม่ทันแล้ว
ตรงนั้นอยู่แค่สองตัวนะมอไฟ
ยาโอดได้ไหมยาโอดได้ไหม
มอไฟเซราฟีนมอไฟกลับบ้านมิดฟอร์จูนเซราฟีนอยู่ล่าง
ไม่ถึงว่ะ
เฮ้ยมึงกดฮิวเลยเหรออันตีกูก็มีเพื่อน
โอ้โห
ดี
พระเจ้า ซันเช็คเลยดิเออเลสเลสเลสซันเลส
ไม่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 กูต้องมายืนตรงนี้กูต้องมายืนตรงนี้
เอาจริงเมื่อกี้ชนโดนยาโอกแล้วแบบเปิดวินวอลต่อไม่ได้แล้วอันนี้
อุ้ยขอบคุณ ขอสมัยที
ผมมาฮิวให้อยู่ผมมาฮิวให้อยู่
thank you เจมส์ thank you
สวยซานไข่นะน่าเกลียดมาก
พยาโอยาโอถือพายุมาแล้วน่ะ
เมื่อกี้มีตัวแฟดไปแล้วนะมิดฟอร์จูนอ่ะเอ้ยเอ็ดเลียวไอ้เหี้ย
อุ้ยโคตรตาย
เลี้ยว
โดน
สวยเจมส์
มันสวยตรงไหนวะน่ะ
ไอ้ซานไข่นะน่าเกลียดมาก หมายถึงว่าทำดีมากเหมาะกับเป็นมันโด
<laughs>
อีนี่
เอ็ดเลียวแม่ง อาคิชิปอัดเข้ายาโอเลยอันนี้ก็เกินไปนะกูว่าสมควรโดนด่าแล้วเจมส์
เออ ไม่โดนเมื่อกี้เข้าไปทำไมรู้สายฮิวจนรอด
ให้ก็ให้เจมส์ได้คิวไง
นี่เอาเป็นแท่นให้เอฟแอนโฟ
ศูนย์คะแนน
<laughs>
ศูนย์คะแนนให้กับบ้าน
เฮ้ย
dunkin_dose
เย้ ก็อยากให้เพื่อนได้คิวบ้าง ไอ้น็อตมึงไม่มานายเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกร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 
จะลงมาช่วยมึงแม่งไม่มีมานายไอ้สัตว์
ไม่มีแพสซีฟนะวะ
อ๋อ
คนนี้เอาอีกแล้วนะไม่มีมานาเนี่ยฮะ <laughs> เป็นโรคอะไร
แล้วเป็นไงผลก็ออกมาดีเนาะเนอะ
ดีเฮีย
เฮ้ยยาโอไม่ถึงเพื่อนตรงนั้นน่ะ
ดียังดีแล้ว
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ตามตายแล้วเนี่ย
ดีแล้วลองพูดแบบสาธุ
รู้อะไรไหม กูยืนดิ่งนมแป๊บเดียวเลยกูก็เต็มละ
แม่
โอ้ยสวยรถ
อืม เฮ้ย
<laughs>
มึงเงย
เห็นไหมออกจะดี
อืม มูนสโตนนี่ฮิวไปอย่างเยอะออกมาโคตรคุ้มเลยนะเกมนี้เนี่ย ไม่แตก
แตกแตกแตกเดี๋ยวก็แตก เดี๋ยวก็แตกไอ้น็อตอะ
ใช่แตก
ยังมีเพื่อนอยู่ให้
กระ
กลับไหมเอโคเกิดแล้วเอโคเกิดเอโคเกิด
มังกรยังไม่ได้ตีเลยเพื่อน
ไปเด็กๆใครต้องรถไอ้ฉันต้องรถ
กูเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆชิวๆใช่ต้องไปตีมังกรกันไปนู่นชิวๆ
โอนมังกร
ฉันมึงอะมาเร็ว
กูอยู่ ไม่ต้องห่วงกู
มังกรรถมาตีก่อน
มี กูมี ulti กูยืนกันให้มึงอยู่เนี่ยไปนู่น ไปนู่น เฮ้ย
กูมาแล้ว
ชักช้า หัวโล้นคนเนี้ย
ก็กูรอเพื่อนอยู่ว่ะ
เฮ้ยเดียวมึงเลือดมึงแค่นี้มึงก็กลับบ้านไปสิ ไอ้แค่นี้มันใช้ฮิว
ขออนุญาต ไปที่บู
แต่
ก็เนี่ยมึงเล่นอย่างนี้ไม่ให้โดนเพื่อนกูด่าก็ประหลาดแล้วไหมล่ะ
ซันได้ป่าวะ
ได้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 
กู
กูยังชิวอยู่กูยังชิวอยู่
ขอหารันเวย์งามๆกัน
รันเวย์ว่ะ
ตีตัวโดดไม่ได้แล้วโดดปล่อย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 ลูกบอลไปโดดปล่อยลูกบอลไป
เดี๋ยวอันนี้เพิ่ง
โอ้
ทุกที่คือรันเวย์
โอ้ยโอ้ย ออกตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวยงาม
ทำไมวะ
ฮันแน่เอโค เอาดีเปล่าวะ
เอา
เฮ้ยเราโยเราโยโยลงไปแล้ว
ไอสัตว์คนละทางกับกูอีก
ไอ้โดดตายนะ
เราแตก
แม่งเอ้ย sorry ว่ะ
เฮ้ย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 
แตก
เฮ้ย
คือสภาพเป็นเดียว
เฮ้ยมันก็เกิน มันก็เกินเอ็ดเลียวไอ้เหี้ย
ปล่อยปล่อยเหมา
ยาโออยู่ไหนยาโออยู่ไหน
ซันมึงบูบี้น้อง
นี่วะ เฮ้ยฮะ
เอ้า เอ้า
ทำไมไม่ cancel อ่ะ
เฮ้ยโล่ passive กัน recall ได้ด้วย
ถ้าไม่เข้าเลือดโล่มันกันได้หมดเลยแต่แบบ น่าเกลียดเกินอะโล่มันอะ
เอาดิ คือแบบมันไม่ยอมกลับบ้านน่ะ
นั่นแหละ ตัวปรับสมดุลตัวปรับสมดุล
นั่น
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนผมอะโอ้ยเคลียร์ได้ด้วย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
มันดิ
กูแตก
ยังใช้อีกเหรอ
อ้าว เอาแล้ว
สมดุล
เอาแล้วอย่างงี้ก็
เอาจ้ะ แม่งแม่งละแม่งแม่งละ
ทำไมเดียวเนี่ย ติ๊กได้ไหม
ติ๊กเกมติ๊กติ๊ก แต่มึงต้องติ๊กนะ
คือกูขอร้องแล้วล่ะ
รัวๆเจมส์รัวๆรัวๆเดี๋ยวเขาคิดว่าติ๊กผิด spam spam
อยู่อยู่ดีๆก็อยากโยน
อย่าบอกตีบาลอนอะ ไม่หรอกนะ
ป่ามืดมากเป็นไงเจมส์เป็นไงเป็นไง
นี่ vision score ตัวเองน้อยสุดเลยนะ
เป็นไงแบบว่าตัวเองไม่ดีแต่ป่ามืดมาก
ผมเพศ
แคปแคปแคปไอเจมหาเรื่องคนอื่นแคป
เออแค่พิมพ์555มันจะหาเรื่องคนอื่นได้ยังไง โอ้โห ตัวระเบิด ต้องออกสัญญาแล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้
บาลอนบอก บาลอนบอก
นะสักอย่างอ่ะแล้วแต่บารอนหรือมังกรอ่ะ
บาลอนบอก ไม่มีป่ามังกรยังไม่เกิดอ่ะ
มังกรดีกว่าไหมมังกร10 กว่าวิ
มังกร10 วิเนี่ย เฮ้ยโดดช่วยตีข้างหลังก่อนโดดช่วยตีข้างหลังก่อน
กูเลยป้ายสันกูขอโทษ
ไอ้ไอ้เฮีย
เลยป้าย เลยป้ายแบบไม่ได้ตั้งใจ
กูโดน shutdown สองรอบอ่ะกูตายเกินใหม่แล้วกูโดน shutdown ซ้ำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงแรงเกินมึงแรงเกิน นัตตี้จับให้หน่อย
ยาโอะก็ไม่ตายอ่ะยาโอะมันไปดันบ้านนะเนี่ยอย่างเงี้ย
นัตตี้จับให้หน่อย
ไม่ตาย สวยเจมสวยเลยสวยเลยอันเนี้ย
สวย ยาโอะดันบ้านยาโอะดันบ้านกลับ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 บ้าน กลับไม่ได้แพ้ไอ้เฮียจบเรียบร้อย ไอ้เชี่ยมึ
มึงเชื่อใจในตัวเพื่อนเราสิ
งไม่หยุดช่วยยาโอกับกูอ่ะโด
ขอโทษ เลยป้าย
มึงเชื่อใจเอ็ดเรียวสันมึงเชื่อใจ
มันไม่มีคำว่าเลยอ่ะมันแบบว่ามันไอ้เฮีย
เชื่อใจเอ็ดเรียว
แต่
โทษ
สันเอ็ดเรียวทำได้
กูไม่โทษมึงหรอกโดดกูโทษไอ้เฮียเนี่ย โง่ดักดานจริง
ไหนตัวไหนซันติ๊กดิติ๊กดิพอดีดูไม่ออกว่าตัวไหน
ๆไอ้เฮียเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์
เซ็นเซอร์ให้ด้วยขอบคุณ
กลัวเพื่อนต้องตัดออก
ไปคีปตัวใหญ่กูจัดการเอง
นี่เราแพ้ยาโอที่ขี่ยังไม่ลอยเหรอ
นั่นสิ
มึงดูของมัน
มันเอามาตีกูยาโอะมันออกเบรแล้วดูคีมาตีกูโดยเฉพาะเลย
ค่อนข้างจะชัดเจน
มันเกิดตั้งแต่แรกอ่ะ โอ้ ทำไมมันจะต้องเล็งปลาตัวน้อยๆด้วยวะ
ตันกูเข้าไม่ได้อะ
กูแทงให้ได้แค่นี้กูแทงให้ได้แค่นี้มันต้อง burst damage ต่อตรงเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรดีแล้ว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 
กูต้อง มันต้องมี snowball อะ
เพราะมันเป็นสายเวทไงโดน
เออมันต้องรอ snowball อะมี snowball แล้วถึงเข้ามี snowball ถึงเข้า
มัน มันเป็นสายเวทถ้าเกิดเป็นสายแทงก็จะเข้าไปอยู่ด้วยกันนัว
Not.
ๆสภาพ
คือเรียกผมสกอ
โอ้โหเย็ดแม่อ่ะ จบไอ้สัตว์
แล้วมันตี cancel คือแบบตีฆ่าตัวตาย
เฮีย แบบว่าลาก่อนโลกนี้ขอไม่อยู่แล้ว
ตีบารอนได้หรือเปล่า
ผมไม่อยากตายด้วยฝีมือผมไม่อยากตายด้วยฝีมือเขาแต่ตายด้วยฝีมือผมเอง
ใช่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  จะเอ๋ตัวเอง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
แรง
ว่า
ว่า
มันเลือกที่จะไปเล่นข้างหลังแทนว่ะ
โอ้ง โอ้โห
ยืนแช่ยืนแช่
โอ้โห
ต้องแช่เลย
แต่เมื่อกี้เบดรูนพ็อกก็ไม่ได้แรงนะแรงตรงอะไรวะเนี่ย ไม่แรงก็เฮียแล้วโดนไอเทมไป 1,500
บ้านเถอะโดด
โดด
ต้องตัดหนึ่งเหรอเพื่อน
แล้วเราจะกันบ้านยังไงเนี่ย
เฮ้ยทันทันทันเจมส์กูเกิดทัน ไอเชี่ยแล้วออกโอเมนมาตอนนี้แก้ยาโอไม่ได้เนี่ยยาโอมันไม่ได้คลีนี่ยาโอมันสายเฮียอะไรไม่รู้เนี่ย
อย่าออกสาย
มันก็มีตั้ง เท่าไหร่เนี่ย
มันก็มีคีอยู่นะแต่
แตก
40%
โฟเซนฮาร์ดไหมสัน
เออก็ได้นะเอาจริงๆอะ
เลี้ยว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 เออโอ้โห
ใจเย็น
โอ้ไม่ตาย
อ๋อ
จีเพื่อน เราไปสนุกกันเกมนะ
นะ ยาโอมันเล็งแล้วอะว่าเตรียมรอมินเนี่ยนออกอะมันจะฆ่าให้ได้ก่อน ก่อนจะไป
หัวใครเลยไม่ได้นี่เราเล่นโอ้โห
เฮ้ย
นี่เป็นไงเขาเอาคืนแล้วนะตัวที่ฆ่าเขาไปเยอะอะ
ธรรมดาที่ไหนอะครับตายไอ้เฮีย นี่มึงดูดิยาโอะแม่งไม่ได้แรงเลยเว้ย
เหล็กกับตัวแทง
แบบ เออเออแม่งเอามาตีกูอะ เฮ้ยยื้อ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 
มีภาพไว้มีภาพแล้วมีภาพแล้ว
เอ้ยอยู่กันบ้านหน่อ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 ย
ไอ้โดดอย่าพูด
ได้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 
กูไปด้วยได้ปะเดี๋ยวต้องอยู่
มามามา ลอตตี้มาก็ได้มาก็ได้สองคนอะ
ผมมึงไปด้วยกันสองคนเร็ว
ตรงนี้เลยนะ อู้ เซอร์ฟินอยู่โน่นอยู่ตัวเดียว
โค้มันเกิดแล้วเดี๋ยวน็อตได้แค่นี้ก็พอได้แค่นี้พอกลับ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 
โดนเอ็กโคไป2,000
<laughs>
ไอ้ที่มันออกลอร์ดมินิกมาฆ่ามันด้วยซ้ำ
ก็ใช่ไงก็รักกันรักกันแหละตัวเนี้ยแบบดูออกอ่ะ
ใช่รักกัน
รักกันแหละนะดูออกคนเนี้ย
คือเราเมื่อกี้ภาพค้าง แล้วเราก็ไม่ได้กดสัญญา
เออ
โดนฟอร์จูนสวนทีคือแตกแล้วไม่ได้เลย
โอ้ยไม่มีคนล้วงหลังมันเลยอ่ะ ครับ
ไม่มีคนล้วงหลังมันเลยแต่ว่ามุนโดนี่เข้าไปยืนแทงเฉยๆแบบยืนมองเฉยๆไม่ได้
จริงจริงได้รวมเลย